สวัสดีเพื่อนสวัสดี เป็นไง สอบได้ไหมเมื่อวาน กูได้สอบว่ะ โอเค ช่างแม่ง นะ เล่นเกมดีกว่า มันดีกว่า โอเคป่ะ มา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  มาแล้วเอาไปแล้ว ไปดิ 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 สู้เว้ย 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 ไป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  ไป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  ไหนมะ ด้านไหน อยู่ซ้ายซ้ายซ้าย ระวังซ้าย ในบ้านตัวนึงในบ้านตัวนึง ในบ้านตัวนึง ซ้ายก็มีขวาก็มีมาแล้วไอ้เหี้ย ไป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 เพื่อนระวัง เพื่อนกูล้มไปสองแล้วไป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  ไปไปไปเชี่ยอยู่ข้างหลังก็มี แมงดักหน้าดักหลัง จะรอดไหมเนี่ย ดักหน้าดักหลังขนาดนี้ ช่างแม่งไป เพื่อนสู้ๆเว้ย เอาให้หมด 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 เอาให้หมดนะ ซื้อให้หมด อย่าเหลือไว้ ไปเก็บเงินไว้ เงินยิ่งน้อยๆอยู่ไม่พอซื้อได้อย่างสองอย่าง แม่งแทบจะไม่มีไอ้เหี้ยเลยเลย ไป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 ดูกันเพื่อน ไปดูกัน เงินเราน้อยไม่ว่า แต่เราถ้าไปด้วยกันเราก็ยิงชนะเอง ไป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  ไปด้วยกัน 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 ปาระเบิดควันมาระวังระวัง ไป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  ไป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 ระวังระวัง กำลังตามกำลังตามใจเย็นใจเย็น ระวังระวัง ในควันมีในควันมีหลังควันมี หลังควันมีสองตัวระวัง ระวังระวังระวัง ระวังมดกัดอุดเชี่ยยุงกัดกู ระวังระวังข้างหลังข้างหลัง จบหนึ่งจบหนึ่ง จบหนึ่งจบหนึ่ง จัดไป นี่แหละไปด้วยกันเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม เก่งเก่งมากเพื่อน ซื้อให้หมดซื้อให้หมด เอาให้หมด มีเท่าไหร่เอาให้หมด อย่าให้เหลือไว้อย่าให้เหลือไว้ โอ้ย มีเท่าไหร่เอาให้หมด สู้เพื่อนสู้ ซื้อซื้อดิซื้อดิ ซื้อดิ ซื้อดิ เอาสิเอาสิเอาเลยไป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  ไปเพื่อนไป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 ระวังระวัง ระวังข้างหน้าตัว ลงอันนี้ไปแล้วลงอันนี้ไปแล้วลงบันไดไปแล้ว ลงบันไดไปแล้วตัวนึง ไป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  มาแล้วมาแล้วล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ล้มหนึ่ง เพื่อนเพื่อนเพื่อนระวัง มาแล้วมาแล้ว เชี่ย ไม่รอดไม่รอด ไม่รอด โอ้แทนที่จะไปด้วยกันเอามาย่องอยู่นี่แหละมามามา คงสิบลอด ทีหนึ่ง ถึงเขาลุ่มตาย บลอด 4-1 สิรอดจังได้ ไปดีอยู่ แทนที่สิเขานำกัน ถึงเขาลุ่มตายแล้วเนาะ ซื้อซื้อซื้อ ซื้อเอาหมดเอาหมดเอาให้หมดเพื่อนเอาให้หมด เกาะเกอะ ไอ้วงไอ้วอ ไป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  ไปดูกันเด้อไปดูกันไปดูกัน ไปดูกันเอา เรียนเขาปลา พากันเรียนเขาปลาหมด ไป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  ไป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  ระวังระวัง ระวัง ปูดหมูกูอยู่ข้างในหมด หมูกูอยู่ข้างในหมด เหี้ยเอ้ย แม่ง ที่ตายก่อน ดีนะมันตายก่อน
ขอบคุณนะ
ดีนะมันตายก่อน ตัวเดียวตัวเดียว ไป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  ไปเพื่อนเอาเลย เอาเลยเพื่อน 3-1หาพอบ่ หาพอบ่อยู่ไส
ของอยู่นี่
เชี่ย แม่งเอ้ยมาอยู่นี่มันอยู่นี่เพื่อน มันอยู่นี่ มันอยู่นี่มันลอยหลังกู ตูดกูบ้านหมดแล้วนี่ แม่ง เก่งมากเพื่อนเก่งมาก แม่ง ลอยหลังกู
ขอบคุณนะ
โอ้โห 2-2 2-2แล้วเพื่อน เก่งมากเก่งมาก เอาให้หมดเอาให้หมดซื้อให้หมดซื้อหมด ซื้อให้หมดปิดเกม เอาให้หมดให้หมดไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วยกัน
อยากได้อ่ะ
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันเอามันจะมาขึ้น AFK อย่าง แมง ไปไปไป ชมพูรอกูด้วยชมพูชมพูรอกูด้วย ชมพูรอกูด้วย ไอ้เหลืองกับม่วงมาไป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  ไปไปรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เดี๋ยวกูตามเชี่ย เชี่ยไปไปไป ไปไปไปเดี๋ยวกูตาม ไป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  ไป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 เดี๋ยวกูตาม ไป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  ไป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  ดัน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  ดันชมพูดันดันเข้าไป เชี่ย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  ล้ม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 อะ ชมพูดันชมพูดัน อีกสองตัวอีกสองตัวดันดัน
ของตรงนี้
เชี่ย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  เก่งมากชมพูเจ๋ง อีกตัวเดียว ดันเข้าไปชมพูดันเข้าไป ดันเข้าไป เอาชมพู เก่งมากโอ้ยชมพูล้ม ชิบหายแล้วกูแล้วเนี่ย ทำเพื่อนกูทำไมทำเพื่อนกูทำไม ไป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  ไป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  สู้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 
ค้นหาและทำลายเลย
ไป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  เชี่ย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  แม่งร้อย ร้อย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  มันร้อยกู ล้ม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 เชี่ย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 2-1 3-1แม่ง โดนดักหน้าโดนดักหลัง เชี่ย เชี่ยโดนดักหน้าโดนดักหลังเชี่ยเพื่อนกูไปไหนหมดเนี่ย เพื่อนกูไปไหนหมด หนาวบ่เพื่อนหนาวบ่อยู่นะ นี่ล้มแล้ว เอา เอา เอาเอาเพื่อนเอา เอาสู้สู้เพื่อนเหลือตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ม่วงม่วงจะรอดไหมม่วง ม่วงยืนหำแข็งให้เขายิงโอ้ ม่วงคือไปยืนหำแข็งให้เขายิงละม่วงเอ้ย ม่วง ม่วงเล่นจังสิม่วง ม่วงศิษนาบอกไปยืนหำแข็งให้เขายิงอยู่ม่วงเอ้ยม่วง โอ้ยม่วงเนาม่วง ใจออกเสย เอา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 สู้ไหมสู้ไหม สู้ไหมสู้ไหม สู้สู้นะม่วงนะ ชมพูไปด้วยกันไป ไปทางไหน ออกซ้ายออกขวาหรือตรงไป ตรงไปบ่ ไปไปไปตรงไปกับไป ระวังระวัง ไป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  ไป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 ระวังระวัง ชมพูระวังซ้ายมี
ค้นหาและทำลายเลย
เข้าไปเข้าไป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 ดันดันชมพูดัน ชมพูดันหรอบ่ ไม่เป็นไรเดี๋ยว กูสิร้อยล้างมั้ง ไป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  มีบ่เนี่ย พูดเขาดันไปพูดหรอ ลมหนึ่งลมหนึ่ง ลมหนึ่งเราลมหนึ่งจบหนึ่ง เอาสนะเสย เอามายิงตัวสุดท้ายบ่เด่น เอาหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่ง สู้เพื่อนสู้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  เอาให้หมดเกาะเกอะ ไอวอไอวอ อัปเกรดปืนไว้อัปเกรดปืนไว้มีมั้ง เงินก็บ่มี มีแต่กระเซ็น เส้นก็บ่ได้ โอ้ยไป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 เพื่อนไป ไปนำกันไปนำกัน ไปชมพู ชมพูโอ้โห ชมพูยิงเยอะตะกี้ มาไปไปไปด้วยกัน ระวังระวังระวัง อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าสามตัว ออกซ้ายออกซ้ายระวัง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ชมพู ชมพูระวังชมพู ชมพูระวัง ไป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  ไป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  โอ้โห สู้เขาได้แล้วปืนมันนี่ปืนยิงไก่ ชิบหาย หลบไปเชี่ย เชี่ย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 บุกแมงใครยิงข้างหลัง แมงลอยหลัง โอ้โห ลอยหลังกู ชมพู ชมพูสู้ๆ ชมพูอยู่ข้างหน้า ชมพูไว้ยังไหน ลงได้แล้วยังเหลือหนึ่ง
Double kill.
เหลือหนึ่งแล้วชมพู เหลือง
Triple kill.
เหลือง เหลืองสู้ๆเหลือง ไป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  ไปเหลือง ไปเหลือง ชมพูเขาอยู่อัดไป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  ชมพูเขาจะหนีอยู่ โอ้ยเหลือหนึ่งหนึ่งครับ สู้ได้บ่นี่ แทนที่จะไปซอยหมู่ตะกี้ เขาพันญาติเหรอ โอ้ย โอ้เก่งเก่งเก่ง เก่งเพื่อนเก่งสุดยอด เก่ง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  ไปไป ไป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  ไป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  นี่อิหยังเอาให้หมด ซื้อให้หมดซื้อให้หมด นี่อิหยังเอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมด ไปนำกันเนอะไปนำกันเนอะ ไปนำกันเนอะ ไปนำกันเนอะไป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  เพื่อนระวังระวัง ระวังเพื่อนไปนำกัน เหลืองระวังเหลือง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ข้างซ้ายซ้ายข้างหน้ามีอยู่ ไปไปไประวังระวัง ระวังระวังระวัง เหลืองระวังเหลือง เหลืองระวัง ระวังเหลือง เหลืองระวังเหลือง เก็บสองสอง แล้วไปสองเราเหลือสอง ทางขวาทางขวาเมื่อ ระวังระวัง จัดไปจัดไป หนึ่งหรือหนึ่ง ไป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  ไปเพื่อนไปไป ขอปืนก่อน ไปเร็วเร็ว ชมพู่ระวังอยู่ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง เจ๋ง เก่งมากทุกคนเก่งมาก เก่ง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  เกมต่อไปปิดแมตช์เลยนะปิดแมตช์ไปเลย ปิดแมตช์ไปเลย ปิดแมตช์ไปเลย มีอะไรซื้อให้หมดเอาให้หมดกระเป๋า เอาหมดกระเป๋าเลยเพื่อน เพื่อนเอาให้หมดกระเป๋าเลย ทกงทกก่อนซื้อแม่งหมดอะ เอาวะ ซื้อให้เอาวะ ไปเก่าๆอย่าให้มันเก่าอย่าให้มันแต่เกมที่สอง ปิดแมตช์ไปเลยเพื่อน ไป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  ไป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  ระวังระวังข้างหน้าข้างหน้า เชี่ย ข้างหน้าข้างหน้า ไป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  ดัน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 
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เหลืองระวังเหลือง เหลืองระวังอ้อม เหลืองระวังอ้อม ระวังอ้อมเหลือง เชี่ย ยิงบ่ถือติดกล่อง เอา ม่วงล่มแล้วม่วงล่มแล้ว ชิบหาย ใส่ละ เชี่ยเชี่ยเชี่ย ด้านเราด้านเรา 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 ใส่ละ ถือบ่เนาะ ห่วยอยู่พุ่นก็มี นี่ก็มี ระวังระวัง ชมพู่ล่มชิบหาย เพื่อนล้มเพื่อนล้มเพื่อนล้ม เอาตาย ห่วย สิรอดปะนะ ไปไปไปเหลือง เหลืองระวังเหลือง เหลืองระวังระเบิด ล้ม
Kill.
ว้าวสนาซ้ำ โอ้ย ว่าแต่สิบสนะ อ่ะ เล่นอีกสักเกม เอาอีกสักเกมหนึ่ง มีไหมเอาอีกสักเกม นะ เล่นมาสองครั้งสองเกมเอาอีกสักเกม เอาอีกสักเกมหนึ่ง เอาอีกสักเกมหนึ่งเอาอีกสักเกมหนึ่ง ไปเล่นนำกันมาเพื่อนมามามา จับคู่เลยไป ไปนำกันอีกสักเกมหนึ่งมา มาเร็วๆ
Be the chosen one.
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันนะ ดูตูดกูด้วยเข้าใจไหมดูแลตูดกูด้วยอย่าให้เขายิง อย่าให้เขายิงตูดกู ไป ตูดมูสูเดี๋ยวสิมึงให้ไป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 ดูตูดกูด้วยแม่งยิงตูดกูอีหลีผ่าขวามึง มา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 แล้วลูก เชี่ย ไปไปไปฟังตรงครับ ไปลุย ลุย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  ลุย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  ลุยลุยลมหนึ่งลมหนึ่ง ไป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 ระวังระวังเลยขวาระวังขวาข้างหลังมี ไปไปไป ซ้ายมี ยิงซ้ายยิงซ้าย ไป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  ไปไปไป ไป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 ระวังหลังระวังหลัง ระวังหลัง ระวังหลัง ระวังหลังไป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  ไปไป ไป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 ล้มแล้วล้มแล้ว ล้มแล้วล้มแล้วไปไปไป เออกูชุบอยู่ เออกูชุบอยู่กูชุบอยู่ใจเย็นไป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  ไปไปไปพันยาเนี่ยนะ ล้มแล้วไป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  เก่งมากเก่งมาก เก่งทุกคนเลย ดาราป่ะ ดาราโออาร์ ไม่ใช่ไหนแน่มอทัน ซื้อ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  ไปเก็บเงินไว้ ไปไปไป ไปนำกันไปนำกันเหมือนเดิมไปนำกันเหมือนเดิม ไปนำกันเหมือนเดิมไปนำกันเหมือนเดิม ไปไป เฮ้ยน้องดูตูดพี่ด้วยนะ ไอ้มึงด้วยมึงด้วยไก่ มึงเป็นไก่มึงเป็นนก ตีปีกเนี่ย ฮะ มึงเป็นไก่มึงเป็นนกอินทรี ตีปีกเนี่ย ตีปีกไก่ใช่ไหม ระวังเขาบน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  ข้างบนข้างบนเห็นบ่ ข้างบนข้างบน อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมันเป็นล่มแล้วบ่นะ ไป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  เชี่ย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  เชี่ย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 ล้มล้มล้ม ล้ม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  ตายหนึ่งเหลือหนึ่ง สัตว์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  พวกมึงยิงกันได้ยังไงนี่4 3 1 4 1ยิงบ่ถือเขา โอ้ย ตายห่า สู้เอาเก่งมากเพื่อน เอาเหมือนเดิมนะไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันนะไปด้วยกันเหมือนเดิมนะเก่งเก่งมัน เก่งทุกคนเก่งทุกคน เก่งทุกคน หาปืนไก่ก่อนหาปืนไก่ก่อน ต้องปืนไก่ ดันแคบ ปืนไก่ปืนไก่ต้องหาปืนลั่นดีๆ ตั้มตั้มตั้มไปโหลด ปืนไก่ ปืนไก่ลั่นซะ ไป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  โอ้ยถอดเกาะสองกันหมดเลย ไปไปด้วยกันนะไปด้วยกัน ขึ้นไปนำกันเอาชมพู ชมพูระวังเด้อไปพูดเดียวนะ นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ ยิงแม่เขากันยิงไง เห็นมั้งนั่น ไปไปไป ไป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  หันมันอยู่ข้างล่างนะ อย่าให้มันดักอย่าให้มันดัก ขาม จบ
Double kill.
เห็นบ่ ไปนำกันเห็นบ่ไปนำกันเป็นอย่างนี้แหละมันดีอย่างเงี้ยเห็นไหมไปด้วยกันไปนำกันก็ได้ซอยกัน ปิดเกมเลยนะเกมสุดท้ายเลยนะปิดเกมปิดเกม อย่าให้ได้มีเกม อย่าให้ได้มีครั้งที่หนึ่ง จบ 4-0 ไปเลยอย่าจบ 4-1 โอเคปะ จบ 4-0 ไปเลยจบ 4-0 ไปเลย บีบหัวกินไปเลย มันบ่สามัคคีกันขนาดนี้เขาก็ต้องแบบไปนำกัน เขาบ่ได้เขาแล่นไผแล่นมันเฮาแล่นไปนำกันเฮาสิได้ชนะเลยโอเคบ่ไปไปไป ไปนำกันไปนำกัน ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันชมพู ชมพูระวังตูดชมพู ชมพูระวังตูดชมพู ไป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  ระวังตูดชมพู ชมพูมากเลยยังเขามายัง ออกซ้ายระวัง ซ้ายมี เชี่ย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  เชี่ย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  ลมมันนั่นลมมันนั่นเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว ล้มแล้วล้มแล้ว ไปไปไป ไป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 อยู่ไหน หาเจอไหม อยู่ไหน หาเจอไหมหาเจอไหม สู้สู้สู้หาดูหาดู อยู่ไหน อยู่ไสอยู่ไส หาพอบ่ อยู่ไสตัวเดียวหรือตัวเดียว หาเจอไหมตัวเดียวตัวเดียว ไหนอยู่นู่นอยู่นู่นโอ้ยชนะซ้ำ ขอบคุณมากครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เม้นด่าด้วยก็ดี ขอบคุณครับที่ดูมาถึงตอนนี้ ขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับ